เอาเงินไปลงทุนอะไรดีให้ เงินมันงอกเงยมากยิ่งขึ้น วันนี้มี สี่ เกร็ดเคล็ดลับนำเงินไปต่อเงินเพื่อให้มีเงินแบบทบต้นทบดอกมากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Invest Tomorrow นะฮะ สำหรับท่านที่มองหาโอกาสแล้วก็มีเงินอยู่ในกระเป๋านะฮะ อยากให้เงินเนี่ย อ่า มันเพิ่มมูลค่า เราก็สามารถใช้วิธีการต่อไปนี้ครับ ในการที่จะนำเงินเนี่ยไปต่อเงินนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ต้องพิจารณาด้วยนะครับ เพราะบางทีการนำเงินไปต่อเงินเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เงินเราสูญได้ด้วยนะครับ ก็ต้องพิจารณาการรอบคอบเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนี้เป็น สี่ วิธีเบื้องต้นนะครับ ที่ท่านสามารถนำเงินที่ท่านมีอยู่เนี่ยไปต่อยอดนะครับ ในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเงินของท่านนะครับ วิธีแรกครับที่อยากจะแนะนำก็คือว่านำเงินที่เรามีเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจที่ท่านสนใจและมีโอกาสเติบโต ต้องไปดูเทรนด์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีหลายๆธุรกิจนะครับที่ให้ผลตอบแทนดีนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ ธุรกิจเหล่านี้ครับเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองนะของนักลงทุนหลายๆคนครับ เพียงเพราะทำยังไงฮะเราก็อาจจะเข้าไปเป็นผู้ร่วมถือหุ้นนะครับ เป็นผู้ร่วมหุ้นนะครับ หรือเป็นลักษณะของ Angel Investor นะครับ หรือนักลงทุนในธุรกิจที่เป็นลักษณะของ Startup หรือเริ่มตั้งต้นธุรกิจแล้วมันมีเทรนด์ที่จะเติบโตนะครับ เข้าไปเป็น partner ด้วยนะครับ ก็สามารถรับผลตอบแทนจากธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผลกำไรนะครับ หรือผลตอบแทนของที่เป็น ส่วนของ อ่า กำไรที่เป็นเงินปันผลต่างๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ฮะ เราเองเนี่ยก็สามารถพาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในนะครับ กลุ่มน้องๆหรือคนที่เขามีการ pitching ทำสตาร์ทอัพอะไรต่างๆ หรือกลุ่มชมรมของคนที่ทำเรื่องของการลงทุนนะครับ หรือท่านอาจจะมองหาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์ท่านก็สามารถเข้าไปลงทุนกับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นวิธีที่ที่หนึ่งนะครับสำหรับการที่จะนำเงินที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดนะครับ ต่อเงินนะนำเงินต่อเงินนะครับ วิธีการที่สองนะครับ ถ้าท่านไม่ได้สนใจเรื่องของธุรกิจนะครับ ไม่ได้มองเรื่องมิติธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจจริงๆมันก็มีความเสี่ยงนะครับ ท่านอาจจะลงทุนในรูปแบบของลงทุนในหุ้นนะครับ แบบ ดี ซี เอ นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า Dollar Cost Average นะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนะครับ ก็ต้องไปเลือกเนาะนะครับ เลือกหุ้นว่าเราควรจะเอาหุ้นแบบไหน แล้วก็ลงทุนนะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันทุกเดือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มันมีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราก็ไปเลือกสักประมาณ สามถึงห้า หุ้นนะครับ ที่เราสนใจนะครับ และในแต่ละเดือนนะครับ เราก็นำเงินยกตัวอย่างนะ เราอาจจะบอกว่าเราอยากจะลงทุนเดือนละ ห้าพัน นะครับ เราก็ตัดเงินเดือนละ ห้าพัน นะครับ เข้าไปในหุ้นเหล่านี้นะครับ หรือนะครับ มันก็อาจจะมีบางส่วนนะครับ ที่เป็นประเภทของ ประกันชีวิตลักษณะของที่เป็น อ่า Unit Link นะครับ ก็คือว่าซื้อประกันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของประกันเองเนี่ยมันก็จะมีในรูปแบบของการที่จะเอาเงินที่เราจ่ายค่าประกันเนี่ยไปลงทุน ในหุ้นนะครับลักษณะของตัว ดี ซี เอ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยมีการงอกเงยนะครับนำเงินของเราเนี่ยไปต่อเงินเพื่อจะเพิ่มมูลค่านะครับ เพราะใครสนใจเรื่องของการลงทุนในหุ้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เลือกหุ้นดูแล้วก็กระจายนะครับในการลงทุนไปในแต่ละเดือนนะครับ ข้อดีนะครับของการลงทุนแบบนี้ครับก็คือการเฉลี่ยความเสี่ยงให้กับเรานะครับ ถึงแม้ว่าผลตอบแทนอาจจะไม่ได้มากเท่ากับการลงทุนในหุ้นตามปกตินะครับ แต่ก็ทำให้เราเนี่ยลดโอกาสในเรื่องของการขาดทุนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลงทุนประเภทต่อมาครับก็อาจจะต้องไปดูนะครับก็ประเภทเรื่องของหุ้นแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของที่เป็นกองทุนนะครับ เป็นกองทุนประเภทอะไรได้บ้างครับ เช่นกองทุนที่เป็นลักษณะของที่เป็น แอล ที เอฟ นะครับ กองทุน เอส เอส เอฟ นะครับ หรือกองทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำมันนะ กองทุนน้ำมันนะครับ กองทุนทองนะครับ กองทุนอะไรที่มันช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่จะนำเงินไปต่อเงินนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนนะ กองทุนเรื่องของกองทุนรวมเนี่ยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็เป็นการลงทุนนะครับ วางแผนก่อนเกษียณด้วยกองทุนรวมนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่เราน่าจะต้องเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะลงทุนในเรื่องของกองทุนนะครับ วิธีการเลือกกองทุนว่าจะเลือกยังไงนะครับ ปรับ mindset เรายังไงในการที่จะเลือกลงทุนนะครับ แล้ววางแผนเกษียณเนี่ยควรจะเป็น ตัวของกองทุนแบบไหนนะครับ ก็ลองไปดูต่อกันในคลิป ที่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ รูปแบบของการลงทุนเอาเงินของเราเนี่ยที่มีไปต่อเงินนะครับ ก็อาจจะเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันนี้เราอาจจะมีเงินเยอะหน่อยนะครับ หรือถ้าอีกเป็นประเภทหนึ่งก็เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมในธนาคารนะครับ ก็ไปกู้แล้วก็มาลงทุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ต้องพิจารณาในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับ กับผลตอบแทนที่เราจะอาจจะนำอสังหาที่เราได้มาเนี่ยไปให้เขาเช่านะครับ ดูว่าเช่าแล้วเนี่ย ค่าเช่ามัน cover นะครับ ส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เงินต้นเงินดอกอะไรต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เราสามารถนำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนนะครับ ในอสังหาก็ได้นะครับ หรือซื้อหุ้นนะ ซื้อหุ้นประเภทที่เป็นอสังหานะครับ ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมันก็มีหุ้นที่เป็นประเภทอสังหาอยู่เยอะแยะพอสมควรเลยทีเดียวครับ กรณีที่เราลงทุนเองนะครับ ก็ต้องดูทำเลนะครับ ที่มีศักยภาพในการที่จะนำมาให้เช่านะครับ หรือการขายออกไปได้ด้วยนะครับ หรือประเภทบ้านมือสองนะครับ บ้านหลุดจำนองจากธนาคารนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็สามารถลงทุนได้นะครับ แต่ก็ต้องต้องมีความรู้นะครับ ในเรื่องของการที่จะเลือกบ้านนะครับ เลือกทำเล เลือกคอนโดต่างๆ ในการที่จะมาลงทุนเพิ่มนะครับ เอาละครับ นี่คือ สี่ นะครับ สี่ ช่องทาง สี่ วิธีนะครับ ในการที่จะนำเงินที่เรามีนะครับ ไปต่อเงินนะครับ เพื่อให้เงินเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านชอบวิธีไหนสนใจวิธีไหนไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในวิธีนั้นนะครับ และทาง Invest Tomorrow ครับก็จะค่อยๆทยอยนำความรู้เหล่านี้ครับมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ